การกดกดลึกประมาณห้าเซนแล้วเนาะกดในอัตราเร็วเท่าไหร่คะทราบไหม ไม่ทราบอัตราเร็วก็คือหนึ่งร้อยีถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อนาทีนะคะเนาะให้กดไปสองนาทีกี่ครั้งคะ
หนึ่งนาท ต่อร้อย สองร้อย
เอ่ออันนี้อันนี้ในกรณีที่ยังไม่ช่วยหายใจถ้ายังไม่ช่วยหายใจกดในอัตราเร็วหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อนาทีสองนาทีก็คือสองร้อยครั้งใช่ไหมคะโอเคแต่ถ้าจะช่วยหายใจจะเป่าปาก
สองร้อย สองร้อย
ถ้าสมมุติว่าเป็นญาติเราแนะนำให้เป่าปากได้ถ้าเราสะดวกใจที่จะเป่าปากเนาะทำยังไงคะกดหน้าอกสามสิบครั้งสลับกับเป่าปากสองครั้งทำอย่างนี้กี่รอบคะห้ารอบใช่ไหมคะเท่ากับสองนาทีเนาะแล้วพอครบสองนาทีไม่ว่าจะเป่าปากหรือไม่เป่าปากแนะนำให้กลับมาประเมินการหายใจใช่ไหมคะดูเหมือนเดิมดูว่าตากระพริบไหมไอไหมหน้าอกกระเพื่อมไหมแขนขาขยับไหมถ้ามีไม่ต้องปั๊มต่อแต่ถ้าไม่มีให้กลับไปปั๊มต่อปั๊มแบบเดิมก็คือถ้าไม่สะดวกเป่าปากให้กดหน้าอกสองร้อยครั้งแต่ถ้าสะดวกเป่าปากให้กดหน้าอกสามสิบครั้งเป่าปากสองครั้งทำห้ารอบแล้วกลับมาประเมินซ้ำทุกๆสองนาทีอย่างนี้เหมือนเดิมนะคะเนาะ กดลึกแล้วก็ต้องปล่อยให้สุดนะคะก็คือให้มือเวลาเรากดลงไปห้าเซนแล้วก็ปล่อยให้ขึ้นมาที่ศูนย์เหมือนเดิมเพราะว่าอะไรเรากดให้เลือดไปเลี้ยงสมองแล้วปล่อยให้เลือดคืนให้หัวใจคืนตัวเนี่ยแล้วเลือดไหลกลับมาที่หัวใจเพราะว่าถ้าเรากดแต่ว่ากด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 ไม่มีปล่อยเลยเป็นไงคะเลือดก็ไปเลี้ยงแต่สมองแต่ไม่กลับคืนหัวใจเพราะว่าถ้าไม่กลับคืนหัวใจเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมันก็มันก็ไม่มีเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆในร่างกายคนไข้ก็เสียชีวิตเหมือนเดิมแต่ถ้าเรามีกดลึกปล่อยสุดเลือดก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเพราะฉะนั้นลดโอกาสเอ่อเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของคนไข้มากขึ้นเนาะกดลึกปล่อยสุดใช่ไหมคะอย่าหยุด ซี พี อาร์ เนาะ ถ้าในทุกๆเราคนเราคนหนึ่งอะค่ะจะปั๊มไหวแค่ประมาณสองร้อยครั้งเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นที่ให้ตะโกนขอความช่วยเหลือครั้งแรกเลยเพื่ออะไรคะเพื่อที่จะให้คนอะมาเปลี่ยนกับเราเพื่อที่จะช่วยปั๊มเพราะว่ามันเหนื่อยเดี๋ยวจะได้รู้ว่าเหนื่อยจริงๆเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้ลองปั๊มดูนะคะเนาะ อ่ะหลังจากกดลึกปล่อยสุดแล้วใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่าคนไข้กลับมาหายใจหัวใจเต้น เราประเมินจากอะไรอย่างที่บอกค่ะดูว่าตากระพริบไหมไอจามไหมหน้าอกกระเพื่อมไหมแขนขาขยับไหมถ้ามีก็หยุดไม่ต้องกดหน้าอกนะคะแล้วก็ให้จัดท่าคนไข้จัดท่าโดยอาการอะไรคะโดยการตะแคงหน้าคนไข้ใช่ไหมคะไม่ให้ลิ้นตกเนาะตะแคงหน้าแล้วก็เอามือขึ้นอ่าเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวจะมีท่าจัดท่าให้ดูเนาะอีกทีหนึ่งค่ะอันนี้ก็เป็นการช่วยฟื้นคืนชีพเราจะทำในกรณีไหนบ้างอย่างเช่นคนไข้หัวใจหยุดเต้นจากไม่ว่าจะสาเหตุจากการจมน้ำก็ได้หรือว่าสาเหตุจากการ โดนอุบัติเหตุรถชนกันก็ได้หัวใจหยุดเต้น เอ่อเป็นโรคหัวใจโรคแพ้รุนแรงอะไรเงี้ยจนแบบอะไรอะแพ้จนหัวใจหยุดเต้นหยุดหายใจไปอย่างเงี้ยก็ต้องปั๊มต้องกดหน้าอกเหมือนกันนะคะเนาะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าในคนไข้ที่จมน้ำแนะนำให้เป่าปากห้าครั้งก่อนนะคะก่อนเริ่มทำการกดหน้าอกจะไม่เหมือนกันเนาะถ้าจมน้ำให้เป่าปากห้าครั้งแล้วถึงกดหน้าอกแต่ถ้าในคนไข้ทั่วไปให้กดหน้าอกเลยแล้วก็ค่อยเป่าปากเนาะถ้าจะเป่าแต่ถ้าไม่เป่าก็คือกดหน้าอกยาวๆไปเลยสองร้อยครั้ง โอเคค่ะ ได้ไหมคะยากไปไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะขอทวนอีกรอบหนึ่งอ่ะก่อนที่จะเข้าไปหาคนไข้เลยเราเตรียมตัวทำยังไงก่อนนะคะ ป้องกันโรคติดต่อโดยการ ใส่แมสใส่ถุงมือโอเคค่ะแล้วพอไปถึงบ้านคนไข้แล้วมีหมาตัวใหญ่อยู่หน้าบ้านเลยหมาดุรอตไวเลอร์เข้าไหมคะ อ่าให้เขาเคลียร์สถานที่ให้ปลอดภัยก่อนมีไฟไหม้อยู่ คนจมน้ำกระโดดลงไปช่วยเลยไหมคะ ไม่อ่าทำให้ทุกอย่างปลอดภัยก่อนให้เขาเอาขึ้นมาให้ถ้ามีคนจมน้ำรอกู้ภัยเอาขึ้นมาให้ก่อนเราถึงค่อยมาประเมินเนาะพอปลอดภัยเสร็จแล้ว หนูลืมบอกว่าถ้าจมน้ำไม่ต้องตามลงไป ซี พี อาร์ ในน้ำนะคะไม่ต้องเนาะไม่ได้รีบขนาดนั้นใช่ไหมคะอ่าให้เอาคนไข้ขึ้นมาบนบกก่อนหรือว่าถ้าคนไข้นอนบนที่นอนนิ่มๆไม่กดหน้าอกบนที่นอนนิ่มๆนะคะเอาคนไข้มาวางลงพื้นที่มันเป็นพื้นราบพื้นแข็งอย่างเงี้ยค่ะแล้วถึงได้กดทำไมถึงไม่แนะนำให้กดหน้าอกบนที่นอนที่นอนมีสปริงใช่ไหมคะกดเท่าไหร่ก็ไม่ได้น้ำหนักเต็มที่ที่เรากดเพราะฉะนั้นเอาคนไข้มาวางบนพื้นเรียบๆแล้วก็ลองกดดูนะคะโอเค อ่ะ